สวัสดีค่ะชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งช่างยนต์นะคะ ประจำร้าน บีควิก ค่ะ รายได้เฉลี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียว เพื่อนๆที่กำลังมองหางานช่างยนต์อยู่นะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ ก่อนไปดูรายละเอียด ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ ร้าน บีควิก ค่ะ เปิดรับสมัครช่างยนต์ รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ โดยหน้าที่ความรับผิดชอบค่ะ คือดูแล ซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ยาง แบตเตอรี่ แอร์ รถยนต์ และตรวจเช็คระยะนะคะ ซ่อมบำรุงรักษาระบบช่วงล่างรถยนต์ เปลี่ยนโช้ค เบรก และคลัตช์ค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เป็นเพศชายค่ะ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี จบการศึกษาระดับปวช ถึงปวส นะคะ สาขายานยนต์ เครื่องมือกลค่ะ สามารถทำงานเป็นกะได้ มี สาม กะนะคะ กะที่หนึ่งเข้างาน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ กะที่สองเข้างาน สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม และกะที่สามเข้างานเที่ยงถึง สามทุ่มค่ะ ทำงาน ห้า วัน หยุด หนึ่ง วันนะคะ มีใจรักงานบริการค่ะ โดยไปประจำตามสาขาในกรุงเทพค่ะ ดังนี้นะคะ รามอินทรา กิโลเมตรที่ห้าค่ะ เขตบางเขน วังหิน เขตลาดพร้าว เหม่งจ๋าย เขตห้วยขวางค่ะ ประชาอุทิศ แขวงทุ่งครุค่ะ พัฒนาการ เขตสวนหลวง โลตัสพระรามสี่ เขตคลองเตยค่ะ สุทธิสารเอ็กเพรส เขตพญาไท เสนานิคมเอ็กเพรส เขตจตุจักร ถนนสิริธร เขตบางพลัดค่ะ บิ๊กซี สุขาภิบาล สาม เขตมีนบุรีค่ะ ซัตโก้รัชดาภิเษก เขตห้วยขวาง โลตัสสุขาภิบาล สาม เขตมีนบุรี บิ๊กซี เพชรเกษม เขตบางแคนะคะ อ่อนนุช เขตสวนหลวงค่ะ คาวเทค พหลโยธิน เขตพญาไทค่ะ สุขาภิบาล ห้า เขตสายไหมค่ะ ประชานุกูล เขตจตุจักรค่ะ ซัสโก้บางแค เขตบางแคนะคะ แล้วก็โลตัสเอกมัยรามอินทรา เขตลาดพร้าวค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมัครนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม ลิงก์ inbox page ค่ะ บี Quick Requirement นะคะ หรือส่งอีเมลค่ะ เป็นเรซูเม่ส่งไปที่ มนทาทิพย์ ดอท อี แอท บีควิก ดอท คอม ค่ะ ไลน์ ที่ เอช อาร์ ศูนย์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 สอง นะคะ หรือโทรค่ะ ศูนย์แปดห้า หกหกหนึ่ง สี่ห้าเก้าสี่ คุณนุ้ย ศูนย์แปดสี่ ศูนย์เจ็ดห้า สองสามสองเก้า คุณบีค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดเก้า แปดหกแปดสาม คุณแอมนะคะ ศูนย์หกห้า ห้าสองสี่ สองสองสี่แปด คุณบุ๋มค่ะ และ ศูนย์แปดเก้า หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม สาม หนึ่ง คุณแจ็คค่ะ เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วก็เข้าไปติดต่อกันได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ